DIY ที่หนีบขนมจากไม้ไอติม by Mister Man ก่อนรับชมพี่แมนก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป
สวัสดีครับ วันนี้พี่แมนมาเสนอของเจ๋งๆอีกแล้วครับผม นี่เลยเป็นที่ปิดขนมนะครับ เวลาน้องๆเคยเจอปัญหาไหมครับ เวลาเราเปิดขนมแล้ว ไม่มีที่ปิดนะครับ นี่นะครับ พี่แมนมีวิธีนะครับ นี่เป็นงานประดิษฐ์ DIY จากไม้ไอติมแล้วก็ไม้หนีบผ้านะครับ นี่ ไปเอาของคุณแม่มาได้นะครับ <laughs> นี่นะครับ เป็นที่หนีบขนมแบบนี้นะครับผม โอเค วิธีการหนีบเราก็นี่นะครับ สมมุติเวลาเรากินแล้วเรากินขนมไม่หมดนะครับ เราก็ทำการพับนะครับ พับแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวหนีบตัวนี้นะครับ นี่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ นี่เวลาเราไปพกไปไหนเราก็พกตัวนี้ไปด้วยแล้วก็แกะนี่เก็บใส่กระเป๋าได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่อากาศไม่เข้านะครับนี่ โอ้ไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เตรียมที่รองมาก่อนนะครับ ไว้รองตัวกาวนะครับ อุปกรณ์พี่แมนก็จะใช้เป็นไม้ไอติมนะครับ นี่สี่อันนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวไม้หนีบผ้านะครับ นี่ โอเค นี่อุปกรณ์ของพี่แมนก็มีแค่สามอย่างนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวกาวร้อนนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีกาวร้อนก็สามารถใช้กาวธรรมดาติดได้นะครับ แต่กาวธรรมดามันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ทำการ ติดตัวกาวประกบกันแบบนี้นะครับ สองอันนะครับ ติดไปเข้าด้วยกันนะครับ แบบนี้นะครับ ติดให้สองอันเลยนะครับผม โอเค โอเคนี่นะครับ ปึ๊บ ขั้นตอนแรกก็ติด กาวนะครับ ใครที่ใช้กาวไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับ เพราะว่ากาวนี่ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ ทาไม่ต้องเยอะนะครับ โอเค ติดเข้าไป ปุ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับ ยกไป ปุ๊บ แล้วก็ติดนะครับ เข้าไปเลย โอเค ปึ๊บ เราติดอย่างนี้สองอันนะครับ เมื่อติดอันนี้เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนนะครับผม แล้วก็เราก็มาติดอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับ ติดแบบนี้นะครับ พอเราติดอันนี้แห้งสักพักแล้วใช่ไหมครับ เราก็นำที่หนีบผ้ามานะครับ มาวัดระยะนะครับ เราจะติดไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เราจะติดไว้สองอันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้พี่แมนทำไว้นะครับ ขวากับมันซ้ายนะครับ ส่วนขั้นต่อไปเราก็ทำการติดฝั่งเดียวนะครับ ติดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็อีก อีกข้างหนึ่งก็ติดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับผม ขั้นต่อมาเราก็ทำการเอาไม้หนีบผ้านะครับ มาติดได้เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ติดอีกอันหนึ่งนะครับ จากนั้นขั้นต่อไปเราก็รอให้มันแห้งนะครับ โดยเรากะระยะให้มันเข้ากึ่งกลางระหว่างไม้ไอติมพอดีนะครับ สองอันนะครับผม โอเค แล้วก็เทสดูนะครับ ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะไม่ต้องติดนะครับ นี่ โอเค ผ่าน นี่นะครับ โอเค แล้วก็รอมันแห้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะมาติดตัวอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ ติดข้างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็วัดระยะให้ตรงนะครับ วัดระยะให้ตรงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการพลิกของด้านนี้นะครับ กลับหัวเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ติดกาวนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ติดให้ระหว่างตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ทำการเอาไม้ไอติมอีกอันนึงมาติดนะครับ โดยบีบทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เข้าไปให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ติดได้เลย ปึ๊บ โอเค เมื่อติดแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการลองเทสดูนะครับ ว่าเปิดได้หรือเปล่านะครับ นี่ ก็อย่าให้กาวข้างในมันติดกันนะครับ นี่ครับ เปิดปิดแบบนี้นะครับโอเค เมื่อกาวอยู่ตัวแล้วนะครับ เราก็ทำการย้ำล็อกอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันอยู่ยิ่งขึ้นนะครับผม โอเค ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ที่หนีบขนมนะครับ DIY ทำเองได้นะครับ ส่วนวิธีการปิดนะครับ นี่ปิดแบบนี้นะครับ เราก็ปิดตัวขนมไว้แบบนี้นะครับ ให้ได้กัน จากนั้นก็ใช้หนีบนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เลยครับ เรียบร้อยครับผม ลองไปทำดูกันได้นะครับ
รับชมเสร็จแล้วหากชื่นชอบหรือใช้ประโยชน์ได้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ Mr.Man ขอบคุณครับ